ครับสวัสดีครับน้องๆ วันนี้หลักสูตรบัญชีบัณฑิตของเราก็จะมาเตรียมความพร้อมในส่วนของศัพท์พื้นฐานเกี่ยวกับบัญชีนะครับ ในวันนี้นะครับนะอาจารย์ดีใจมากเลยที่ได้มาเจอนักศึกษา แล้วก็มีรุ่นพี่มาช่วยนะเตรียมความพร้อมในวันนี้ด้วยนะครับรุ่นพี่เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแนะนำรุ่นพี่ก่อนนะครับเริ่มต้นจากทางด้านนี้นะครับ มีใครบ้าง
ครับ สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่วัดนะครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่ฮันนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อมุกนะคะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อออยนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อบีมนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเนยนะคะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อโบ๊ทนะครับ
เอาละโอเคนั้นวันนี้นะหัวข้อเราคือEnglish for profession for accounting profession เราควรจะ speak English กัน โอเค
โอเค
โอเคนั้นหัวข้อในวันนี้อาจารย์จะพูดก็จะมีอยู่ 2 เรื่องก็คือ accounting profession ส่วนของวิชาชีพบัญชี แล้วส่วนที่ 2 ก็จะเป็น accounting vocabulary นะครับสำหรับ accounting profession นั้นนักศึกษาทราบไหมครับว่า วิชาชีพบัญชีเรานั้นมีกฎหมายอะไรบ้างที่สำคัญนะมีอยู่ 2 ฉบับหลักๆ Raise your hand if you know. โอเค พี่ฮันว่าไงครับ
ก็มีพระราชบัญญัติการบัญชีปีพุทธศักราช 2543 ครับ
กับ
กับพระราชบัญญัติการบัญชีปีพุทธศักราช 2547 ครับ
พี่โบ๊ทภาษาอังกฤษว่าไงครับ
Accounting Act 2000 กับ Accounting Profession Act 2004 ครับ
โอเค good job ในส่วนของวิชาชีพบัญชีของเรานั้น เราแบ่งออกเป็น 6 ด้านด้วยกันนะด้านแรกก็จะเป็นด้านบัญชีการเงิน หรือด้านการทำบัญชี ด้านการทำบัญชีภาษาอังกฤษเราเรียกว่า bookkeeping นะครับนะ bookkeeping ส่วนด้านที่ 2 ก็จะเป็นด้านการสอบบัญชีเพราะฉะนั้นน้องๆ คนไหนที่จบแล้วอยากจะเป็นผู้ตรวจสอบผู้สอบบัญชีนะเราก็จะมีวิชาชีพทางด้านการสอบบัญชี auditing นะแล้วก็ด้านที่ 3 ก็จะเป็นด้านการบัญชีบริหารนะเราเรียกว่า managerial accounting นะนั้นเมื่อเราอาจจะไปทำบัญชีในโรงงานนะไปวิเคราะห์ต้นทุนนะไปรวบรวมต้นทุนนะครับนะอันนั้นก็จะเป็นในฝั่งของ managerial accounting แล้วก็นะครับนะด้านที่ 4 ก็จะเป็น accounting system ก็คือด้านระบบบัญชีนะใครที่ สนใจทางด้านระบบเรื่องของคอมพิวเตอร์นะเราอาจจะไปวางรูประบบบัญชีให้กับบริษัทต่างๆก็ได้นะครับ ส่วนด้านที่ 5 ก็จะเป็นด้านนะ tax accounting นะบัญชีภาษีอากร นะเราก็จะเป็นที่ปรึกษาทางด้านภาษีนะครับของบริษัทต่างๆ หรือไปช่วยทำทางด้านภาษีอากรให้กับบริษัทนะครับ แล้วก็ด้านสุดท้าย the accounting education and technology นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการศึกษาด้านบัญชีแล้วก็เทคโนโลยี คนที่อยากจะเข้าสู่วิชาชีพทางด้านนี้ ก็อย่างเช่นคนที่เป็นอาจารย์ เป็นนักวิชาการนะครับนะก็มาสู่ทางด้านของ accounting education ก็ได้นะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าวิชาชีพบัญชีของเรานั้น สามารถที่จะทำงานได้หลากหลายขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะเป็นอะไร นะครับเอาละ รุ่นพี่ทั้งหลายเดี๋ยวอาจารย์ขอทวนก่อนนะครับว่าวิชาชีพบัญชีของเรานั้นมีด้วยกัน 6 ด้านอะไรบ้างนะครับ เอาพี่มุกละกัน
ก็จะมี bookkeeping แล้วก็ auditing
Managerial Accounting
managerial accounting accounting system tax accounting accounting
Education
accounting education and technology.
โอเคเนี่ยเราจะต้องแบบว่าเพิ่มความมั่นใจขึ้นมาอีกนะครับ ในการที่จะพูดภาษาอังกฤษนั้นภาษาอังกฤษไม่ยากเลยนะครับเอาละ เดี๋ยวเราจะลองดูอีกคนหนึ่งละกันนะดูว่ามี power มีพลังเพิ่มมากขึ้นกว่าพี่มุกนะ พี่บีม พี่บีมหันหน้าให้น้องๆแล้วก็ พูดให้น้องๆฟังว่า วิชาชีพบัญชีทั้ง 6 มีอะไรบ้าง อ่ะ หนึ่ง
Bookkeeping
ผู้ทำบัญชี book คืออะไร
การทำบัญชีค่ะ แล้วก็
Auditing
Auditing ผู้สอบบัญชีค่ะ
Managerial Accounting
Managerial Accounting บัญชีด้านบริหารค่ะ
Accounting System
Accounting System ระบบบัญชีค่ะ
Tax Accounting
Tax Accounting ภาษีอากรค่ะ
Accounting Education and Technology
Accounting Education and Technology บัญชี
การศึกษาด้าน
การศึกษาด้านบัญชีค่ะ
และเทคโนโลยีเอาละถ้าเรา speak บ่อยๆ พูดบ่อยๆ แล้วก็จะเกิดความมั่นใจมากขึ้นนะครับนะนั้นไม่ต้องกลัว เอาละต่อไปนะครับนะส่วนที่ 2 ก็จะเป็นคำศัพท์พื้นฐานเล็กน้อยนะครับ accounting vocabulary นะคำศัพท์ตัวแรกนะครับก็คือ accountant เดี๋ยวเราพูดพร้อมกัน accountant
Accountant.
แปลว่านักบัญชี คำที่สอง bookkeeper
Bookkeeper.
Yes. Accounting equation.
Accounting equation.
Asset.
Assets.
Liability.
Liability.
Owner's equity.
Owner's equity.
Capital.
Capital.
Drawing.
Drawing.
Revenue.
Revenue.
Expense.
Expense.
เอาละนะคำแรกรู้ไปแล้วว่ามันคือนักบัญชีนะครับ ส่วนคำที่สอง bookkeeper เมื่อกี้ก็แวบๆนะครับ bookkeeper ก็คือผู้ทำบัญชีนะครับ ส่วนคำที่ 3 accounting equation อาจารย์ว่าพี่วัดน่าจะรู้นะ accounting equation แปลว่า
สมการบัญชีครับ
สมการบัญชีนะคำว่าสมการบัญชีก็คือสองฝั่งต้อง
เท่ากัน
เท่ากัน equal นะต้องเท่ากัน อะไรเท่ากัน สินทรัพย์เท่ากับ
นี่
หนี้สินบวก
ส่วนของเจ้าของ
โอเค ซึ่งจะสินทรัพย์นั้นนะก็คือคำว่า asset นะครับ asset แล้วก็คำที่สองเมื่อกี้ที่เราพูดไปก็คือหนี้สินใช่ไหมครับหนี้สินก็คือ liability นะส่วนของเจ้าของนะครับมี owner's equity นะครับนะ owner's equity เอาละแล้วก็มีอีกคำหนึ่งนะครับก็คือคำว่า capital capital ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงเมืองหลวงนะแต่ในทางบัญชีเรานั้นหมายถึงทุนของผู้เป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็คำต่อมา drawing drawing เราไม่ได้แปลว่าวาดรูปฉันเป็นศิลปะใช่ไหมศิลปินอะไรอย่างเนี้ยนะแต่ว่าคำว่า drawing ในทางบัญชีของเรานั้นแปลว่าถอนใช้นะถอนใช้ส่วนตัวหรือว่าเป็นบัญชีเงินถอนนะครับคำต่อมาก็คือคำว่า revenue นะ revenue ก็คือแปลว่า รายได้นะครับรายได้ ส่วนคำถัดมาก็คือ expense expense ก็คือ
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายนะครับเอาละในส่วนของคำแรกในส่วนของชุดแรกของคำศัพท์ตรงนี้ มีใครที่ยังไม่ได้
ไม่มีครับ
ไม่มีทุกคนได้หมดเลยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ขอเช็คละกันนะ ขอเช็คพี่เนยละกันนะครับพี่เนย พี่เนย คำว่า capital
Capital ทุน
Oh, louder please.
ทุน
Louder.
ทุน
ทุนเสียงดังกว่านี้นี่drawing
ถอนใช้ส่วนตัว
ถอนใช้ส่วนตัวใช่นะครับ โอเคดังนั้นน้องๆทางบ้านก็อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ตรงนี้ด้วยนะครับว่าแปลว่าอะไรเมื่อกี้นะอาจารย์และพี่ๆนะได้แนะนำไปแล้ว คำศัพท์ชุดที่2นะครับคำศัพท์ชุดที่2นั้นนะครับก็จะมีคำว่า business transaction นะ business transaction แปลว่า
รายการค้า
รายการค้าเก่งมากพี่ฮันนะครับนะอันนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะพาอ่านก่อนนะครับแล้วอ่านตามอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวคำแปลนะ ค่อยแปลต่อ คำที่2 service business นะ service business นะแล้วก็คำที่3นะ merchandising business คำที่4 manufacturing business
Manufacturing business.
แล้วก็ investment
Investment.
แล้วก็คำถัดมา double entry system
Double entry system.
แล้วก็ accounting standard
Accounting Standard.
IFRS
IFRS.
debit
Debit.
credit
Credit.
เอาละนะ คำตัวแรกเมื่อกี้บอกไปแล้วนะ business transaction ก็คือรายการธุรกิจหรือรายการค้า นะครับซึ่งเป็นรายการที่เราจะหยิบมาบันทึกในบัญชีนะครับต่อไป service business merchandising business manufacturing business สามคำนี้เป็นประเภทของธุรกิจนะครับเราแบ่งตามลักษณะของการให้บริการใช่ไหมครับอันนี้เป็นการให้บริการแบบไหนเป็นธุรกิจแบบ ให้บริการ ส่วนอันนี้เป็นธุรกิจแบบซื้อขายสินค้าแล้วก็เป็นธุรกิจ อุตสาหกรรมหรือว่าซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็มาแปรรูปใช่ไหมครับนะเพื่อผลิตเป็นสินค้าแล้วขายต่อนะครับคำถัดมา investment ก็คือการลงทุนนะครับ double entry system ระบบ บัญชีคู่นะครับระบบบัญชีคู่เนี้ยสำคัญกับบัญชีเพราะว่าเวลาบันทึกบัญชีนั้นนะครับเราก็จะบันทึกทั้งสองข้างนะครับนะเสมอใช่ไหมครับสองข้างเสมอนะมันจึงเกิดคำว่าเดบิตและเครดิตขึ้นมาเดบิตคือการบันทึกบัญชีทางด้าน ซ้ายส่วนเครดิตก็คือการบันทึกบัญชีทางด้าน ขวา นะครับเพราะนั้นเดบิตเครดิตนะคำสองคำนี้เราจะได้ยินบ่อยๆนะในบัญชีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ accounting standard ก็คือมาตรฐานการบัญชี ซึ่งมาตรฐานการบัญชีนั้นนะเวลาทำบัญชีเราจะต้องทำบัญชีตามมาตรฐาน มาตรฐานที่เราใช้นั้นเรา adopt มาจากสากลนะครับคำว่า IFRS นั้นนะครับตัว I ย่อมาจาก International F ก็คือ Financial R ก็คือ Reporting S Standard นะรวมกันก็จะเป็น International Financial Reporting Standard แต่ในบ้านเรานะครับนะเราก็ได้มีการ adopt มาใช้แต่เราแปลเป็นภาษาไทยเวอร์ชั่นภาษาไทยนั้นเราใช้คำว่า TFRS T ก็ย่อมาจาก Thailand ใช่ไหมครับ Thailand นะ Thai Financial Reporting Standards นะครับซึ่งมาตรฐานนี้สำคัญแต่เราจะได้เจอมาตรฐานเหล่านี้เนี่ยในปีที่เราชั้นสูงขึ้นไปนะครับ เอาละนะชุดที่3นะครับชุดที่3ที่อาจารย์จะแนะนำในวันนี้นะครับก็จะมีGeneral Journal อ่านตามอาจารย์ General Journal
General Journal
General Ledger
General Ledger
Product
Product
Inventory
Inventory
Office Supply
Office Supply
Land
Land
Building
Building
Machine
Machine
Purchase
Purchase
Cost of Goods Sold
Cost of Goods Sold
เอาละนะครับนะในคำแรกนั้นเป็น General Journal แปลว่า
สมุดรายวันทั่ว
สมุดรายวันทั่วไปนะครับซึ่งจะเป็นสมุดที่เราใช้บันทึกข้อมูลทางบัญชีในเบื้องต้นนะครับ สมุดรายวันนั้นมันมีทั้งสมุดรายวันทั่วไปและสมุดรายวันเฉพาะซึ่งเราจะได้เรียนในบัญชีชั้นต้น1ชั้นต้น2ก็ว่าไปนะครับ คำถัดมาคือ general ledger นะครับก็แปลว่าบัญชีแยกประเภทนะบางครั้งนะครับนะเขาก็จะเรียกสั้นๆว่า GL นั้นถ้าเขาพูด GL GL อ่านเอาไปลงใน GL เราก็ต้องเข้าใจว่าต้องไปลงในบัญชีแยกประเภทนะครับ คำต่อมานะครับสองคำนี้มีความหมายเหมือนกันเลยนะครับคำว่า product กับ inventory แล้วก็มีอีกคำหนึ่งก็คือ goods ใช่ไหมครับ แปลว่าสินค้านะนั้นในทางบัญชีเวลาเราบันทึกบัญชีนั้นนะครับ เรามักจะใช้คำว่า inventory ซึ่งมันแปลว่าสินค้าคงเหลือนะครับ แล้วก็ office supplies แปลว่า
วัสดุสำนักงาน
วัสดุสำนักงานนะแล้วก็มีคำว่า land
ที่ดิน
ที่ดิน building
อาคาร
machine
เครื่องจักร
purchase
ซื้อ
การซื้อนะ cost of goods sold
ต้นทุนขาย
ต้นทุนขายฉะนั้นจะเห็นว่านะครับนะองค์ประกอบของบัญชีของเรามีอยู่ 5 ตัวด้วยกันใช่ไหมครับ มีคำว่า asset ก็คือสินทรัพย์ หนี้สิน liability ส่วนของเจ้าของ
Owner
owner's equity revenue ก็คือ
รายได้
รายได้ expense ค่าใช้จ่าย ในนี้อันไหนที่เป็น asset
Land
อ่ะมีใครอ่ะพี่วัด
ครับผม
คำตัวไหนที่เป็น asset บ้าง
มี Office Supply
Office supply
Land
land
Building
building
Machine
machine
Inventory.
inventory yes อันนั้นสิ่งเหล่านี้คือคำว่าเป็นตัวอย่างใช่ไหมครับของสินทรัพย์นะเอาละในวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์นะกี่คำ30 กว่าคำนะครับ ซึ่งคิดว่าน้องๆทางบ้านนะครับ ก็จะได้ศึกษาแล้วก็ทบทวนคำศัพท์เหล่านี้ แล้วก็อย่าลืมไปทำ post test ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้อาจารย์แล้วก็พี่ๆเนี่ยขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในการเตรียมความพร้อมในวิชาต่อไปนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับรุ่นพี่เย้